สองสิ่งที่คนเข้าป่าควรระวังเป็นอย่างยิ่ง หากท่านพลาดทำลงไปแล้วก็ ท่านอาจจะได้เจอกับสิ่งที่ลี้ลับนี้ก็เป็นได้ ตั้งแต่โบราณ ประวัติของพระธุดงค์สายกรรมฐาน บอกกล่าวให้ลูกศิษย์ทุกองค์และญาติโยม ที่เดินทางเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่าลึก ควรระวังไว้
ถ้าอยู่ในป่านะ ผู้ใดเอาผ้าถุงไปพาดตามต้นไม้ เอาผ้าไปตากไว้ตามพุ่มไม้ ไปดึงฟืนดึงอะไรลากดินมาเนี่ย พวกนี้ผี ใจปานไปด่าแม่เขาเจ้าคนเดียว เครียดแห้งตัว
ป่าลึกเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับมากมาย หากพบเจอกับสิ่งที่ไม่ปกติ ห้ามเข้าไปจับต้อง หรือเข้าใกล้เด็ดขาด ไม่ว่าบนบกหรือในแม่น้ำ ล้วนแล้วมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ทั่วไป คืนมืดเป็นเวลาที่ภูตผีออกมาจากมิติของวิญญาณ ผีจะแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาให้เห็นในรูปแบบต่างๆต่อผู้ที่ทำให้วิญญาณเหล่านี้ไม่พอใจ วิญญาณอาจโผล่ขึ้นมาจากน้ำให้ท่านเห็น เวลาค่ำคืนจงหันไปมองข้างหลังบ้าง ว่ามีอะไรตามท่านมาหรือเปล่า รอรับชมเรื่องราวที่ทำให้ขนลุก น่ากลัว สยดสยองกับตุ๊กแกผี เร็วๆนี้